สวัสดีค่ะ นิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ 11-17 มีนาคม 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของความซับซ้อนนะคะ เรื่องของความไม่ชัดเจน การขัดแย้งภายนอกกับภายในใจเป็นต้น ด้านการงานภาพรวมนะคะ เป็นช่วงเวลาของการแข่งขัน การปรับเปลี่ยน การมุ่งหวัง อาจจะมีเรื่องของความไม่ชัดเจน การมองหาความช่วยเหลือเกื้อกูล หรือเป็นช่วงที่ชาวธนูเกิดอ่อนไหวได้ง่ายนะคะ บางรายก็ดึงดูดเรื่องของเจ้าที่เจ้าทาง หรือว่ารางสังหรณ์ เรื่องจิตใต้สำนึก ความฝันแปลกๆ ช่วงนี้อาจจะมาเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตหรือการงานของเรานะคะอาจจะมีการเข้าวัดทำบุญตามความเชื่อนะคะ หรือทำทานตามศาสนาความเชื่อของตน เพื่อเสริมชีวิตการงานการเงินที่ดีขึ้น ช่วงนี้เหมาะกับการใช้เสน่ห์ส่วนตัวแล้วก็ใช้วาทศิลป์ของคำพูดนะคะ การคิดอย่างมีตรรกะมีเหตุมีผล ทำให้การพูดจาได้เงินได้งาน ดึงดูดสำหรับชาวธนู ด้านการเงินนะคะ มาช้าแต่มาชัวร์ ถ้ามีการลงทุนเล่นหุ้น ก็เป็นหุ้นพื้นฐานหุ้นที่มีความมั่นคง หรือการลงทุนกับความเป็นไปได้นะคะ ระยะยาว การลงทุนธุรกิจต่างๆ มีความชัดเจน ก็จะทำให้มีโอกาสได้รายรับเข้ามาอย่างแน่นอน ส่วนด้านสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับธาตุลม ฝุ่นควันฝุ่นละออง เป็นหวัดคัดจมูก แพ้ฝุ่น หรือเกี่ยวกับเลือดลมแปรปรวนนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุลมในร่างกาย เพราะฉะนั้นชาวธนูอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บป่วย คนโสดสัปดาห์นี้ถ้าพบรัก เกี่ยวกับการหว่านเสน่ห์ หรือการพบรักที่น่าหลงไหล ก็ต้องดูให้ดีเกี่ยวกับคนมีเจ้าของหรือคนไม่โสดจริงนะคะ เข้ามาพัวพันเป็นต้น ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ต่างฝ่ายก็ต่างเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความโรแมนติกนะคะ มองตาก็รู้ใจ ช่วงนี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวธนูนะคะ ต้องใช้สติพยายามดูแลเรื่องของความคิดความเครียดต่างๆให้ดี ก็จะผ่านพ้นช่วงสัปดาห์นี้ไปได้ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ